รถแต่งเพื่อซื้อรถมาทำให้เนียน มึงเข้าใจไหมพามาแต่งติดเครื่องเสียงมัวมาพูดเตือนหมด คิดว่ายามันจอกหันพูดวันเตียงเตียง พูดเพลงร็อกมาตึงเตือนแล้วไม่รู้เพลงอะไรของเด็กแค่โยกูกวังไม่ตกมาตึงร้องอะไรที่อยู่ที่ไหน จะทำอะไรที่อยู่ที่ไหนจะรักฉันไหมฉันรักที่เธอฉันเพื่อรำพันอยากได้เธอได้มาเคียงข้างอยากได้ดอมดามจะดีคนนั้นรักฉันหรือเปล่าชาตาย มึงว่านกเขากินข้าวอยู่ในกรงจักกี้ข้าวพลีดเลย เพื่อตกใจเพลงร็อกลูกเบาคู จักไต มึงว่ามันเปิดจนนกเขาร้องนัก นัก นกลงว่าบวิดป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 ิดมาวิด มึงว่าเตือนแม็ดอันเตะตำพลือ แล้วเพลงอะไรของ แกมแปลกๆทำไมนี่เนื้ออาจารย์รามาไม้ไอ้นั่นก็เรียกว่าดนตรี ดนตรีเปล่าเอาช่วยความมันอันเด้อโอ้แต่ความมันกันความหวานความหวานไม่โอ้แต่ความมันกัน อันเด้ออย่าไปโทษเด็กตาเตรียมโยนคุณตัดย่างอย่างร้องเพลงร็อกเลย นี่ก็บ้านกุ้งไปกวางเล่แต่นี่พอนั่งเลือกตีตร่องตรงนั้นมึงก็ได้ยินเลยร้องเพลงร็อกบูตัดยาง ตีตร่อง ยกขึ้น รับเบ ชาติเคียงเธอจะไปกับฉันเพราะหูนอนวันมันโยนในจอกฉันนี้จะขอบอกว่าที่นายจอกมีหูนอนวันอยากจะชวนเธอนานใครขี้ยางแล้วค่อยปันเธอกับฉันไปเที่ยวบิ๊กซีไปกับพี่ไม่จ้าว่าหูปองแล้วมันอยู่ในสวนข้างปลอกมาไม่กี่อกอากูลันตกไปตะลายางว้าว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  เนี่ยหลักดนตรีนั่นแรงกันไหนนั่งอีจอกกัน มารู้มามือกลองกันกันนี่ ไอ้เราแก่ตาย อันเพลงร็อกเกอ ดังพลูว่าว้าว ร้อยกว่าป้า ใจต้องโกแบบนั้นไม่โกเพราะโยกูคุณตาโจดกันอ๋อ แปลกกันมึงว่านุกเป้ทำไมนี่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยอย่าไปว่าตา กูใจจริงเลยกูชอบลูกทุ่งไทยมึงว่าอย่าเนอะเพลงพุ่มพวงกูชอบเป็นชีวิตจิตใจเพลงพุ่มพวงมีความหมายแล้วเจ้าจริงกันมึงเชื่อตาลงควางไอ้ดีตาเพลงพุ่มพวงควางไอ้ดีตาเจ้านี่ เงี้ยมากูเพลงพุ่มพวงเพลงนั้นแต่กูร้องให้แม่เต้ากูควางแม่เต้าลำพลูเลยเพลงอะไรฟังได้แต่ว่า เมื่อถูกลิ้วย้อน ย้อนของแม่เท้า นั่งด่าว่าเช้าผมเป็นหลานบ่าวหลิวยน เจียนคว้างให้สูน ปุกปูนเลียวไอ้พอน ผมนี้ลักกี้ใจบอกยนแม่เต้ามินจนเป็นลม กินข้าวดิบว่ารุงมวนในพุงตดยังดัง เพลงเพลงได้ เพลงผมพวงแม่เต้ารำเลยกูเหลียวหมดเจียนงง มาเจ้าแรกไอ้บาอยู่ปะนั้น จิตปังพี่กังจิตปัง เริ่มกันหลายเพลงนู้นกันเนี่ย อัน พอกูเงียบไปเดียวเริ่มกันแล้ว อย่าไปสนใจมันตากูไม่จบเลย ทำไมลูก พ่อบอกแล้วเธออย่าไปอาลัยอาวรณ์กับผู้ชายที่ ชื่อว่าขวาชายโกศินทร์ พ่ออาสาวันนี้พ่อจะไปเมืองมนุษย์ไปเมืองจำปาทอง ไปถามให้รู้ดำรู้แดงว่าขวาชายมันจะเอายังไง ไม่มาแต่งงานมันตาย พ่อเองจะไม่เสียโอกาส เต็นโต๊ะเก้าอี้ที่พ่อได้สร้างได้ จัดเช่าไว้เพื่องานวิวาห์ของลูกถ้ามันไม่มาแต่งงานพ่อจะขนไปที่เมืองมันจัดงานศพมันเลย ร้อยดอนร้อยป้าป้า ว่าไงลูกทยาร้องไห้
จิตปัง ลูกอยากจะมีหลานนี่จิตปัง จะได้มีหลานอุ้มจะก่อนปีกัง
พ่อเองก็อยากมีหลานเต็มแก่ มีหลานจะได้ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยวเวลาพ่อแก่ชรา คนเรามันไม่พ้นความตาย ก่อนที่จะตายมีลูกมีหลานเอาไว้ชื่นชม
ลูกอิจฉาคนอื่นเขาก็มีลูกกันตรงนั้น
อย่าไปอิจฉาถึงเวลาเธอจะมีลูก
แล้วการจะมีลูกเร็วๆนี่ทำยังไงอะเพคะ
ถามไอ้พูนแก้วไอ้เปียกมันพ่อไม่ค่อยจะเข้าใจถามมันสิลูกไอ้เปียกมึงบอกลูกกูหน่อยด้วย
พี่เปียง พี่เปียง พี่เปียง
ใช่ไหมกันล่ะแล้วมันอยากเคย การเรียกมึงอะไร นั่นแหละตึงกูเจอเพียงว่าได้ที่ กาก้านไปจ้า
พี่เปียง พี่เปียง
ใช่ไหมกันโลเรียกชื่อไม่ตู้กูมาพูดไหม แกกี่ไต
พี่เปียง พี่เปียง พี่ควีม
ครับ ปีควีมโยมันรถตุกไม้ควีน เลยไต ร้อยฟิล์มรัฐภูมิร้อย นั่น ดาราดังข้าวดัง ข้าวดังยากูคว้าคว้าคว้าเลยทุกวันเลยข้าวลูกควีมนั่น คือนั่นจริงแล้วมึงว่า คุณนังรอแกใต้รอยเอ็ดต้นแต่ว่าเมียควีมมาออกข้าวตัวชัดเจอปลื้อก็เมียควีม เฉยร้อยไอ้ไรแล้วแต่กูขึ้นเหยียบไม้ด้านบนโรงนั่งแต่เหยียบหักลงนั้น ไอ้ร้อยขึ้นเหยียบไม้ด้านหักไอ้ อันนี้พุก ไอ้ร้อยของอันนี้พุก เห็นมึงมาเหยียบอันนู้คุณนึกว่าอันนู้พุก กันแล้วอันนี้พุกกูนี่พลัดอ้าว อันดูร้อยเมียควีมเล่นดูอยู่ด้วยกัน รายการตีทิพย์กูนั่งรอคือนั้นวิทยวัฒน์ประกาศโรกูนั่งรอว่าที่แหล่นุ่มมันนี่ลุก เคยให้แหล่นุ่มก้องกูละทำไมแหล่แล้วประกาศไว้ทำเพื่อ กูนั่งรอตีทิพย์ว่าเลยยังไม่เห็นตีประกาศว่าเพื่อคืนนี้หลังจบละครอย่าพลาดรายการตีจิตพบกับดาราสาวอันนี้บุ๊กคุยเปิดอก กูกันเพื่อรอกมันต้องหลอกเสื้อกันมั่งเลยอ้าว บ้าได้เหลืองไป จุนกายเปียกเราจริง
พี่เปียง
ครับ
น้องอยากจะมีผัว
มาเลยไม่มีพวง เดี๋ยวได้ แต่การที่จะมีสามีไม่ใจหายไอ้การเราหาผัวหาหายแต่เราที่อยู่กันได้ไหม ความรักมันมีเกิดขึ้นแต่ช่วงแรกพบเท่านั้นแหละน้องเชื่อพี่ตาครอบครัวที่เขาโยกกันได้ไม่ใช่เขาโยกกันเพราะรักเขาโยกเพราะความเข้าใจกัน ถ้าเรามีความเข้าใจให้ต้องเขาเลยเราเลยอยู่บ้าน เลยเมียแรงไประกิดกับผัวย้อนลง เพราะว่าผัวแรงไประกิดเมียย้อนลงต่างคนต่างย้อนไม่นานเกิดนี่ ย้อนลงตรงน้อยย้อนลงในเมียนะ มันแรงจุน ตั้งใจกว้างแก่ตายกู เชื่อตาคนเราบอกแล้วอย่าตึงให้เกินพ้อยกันพอตึงแล้วก็ทำให้ย้อนเลย พอลุงเนี่ยเนื้อตึงนั่งได้ ตึงปริ้นเลย บางทีไม่เตะทำเพื่อย้อนกูใจมือเฮ้ย อันโอเวทนาแก่ไต
น้องอยากจะมีผัวอยากจะมีลูก
น้องยังที่มีลูก
ค่ะ เห็นคุณหญิงเขามีลูกกันจึงนั้นมานั่งดูหนังจุลุง เห็นไหมดูพี่แดงมาจากกรุงเทพมาดูหนังก็ยังมีลูก พี่เพียงมีลูกไหม
มีครับ
พี่เพียงมีลูกกี่คน
สองลูก บ้าเหล่ากว่าบ้าเหล่า
กี่คนนะ
สองลูก
ขอดูหน่อยนะ
อย่าคล่องนะ
ดูหน่อยไม่ได้หรอ
อย่าคล่อง
มันดุเหรอ
มาดูมาแต่พอมันรู้ดน
ลูกพี่เพียงจ่องลูก
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ชายเพ
ชื่ออะไรบ้าง
บ่าวเล็ดกับดินเล็ด ต้องได้เกณฑ์ดันดินเล็ด
พี่เพียง
ครับ
ลูกพี่เพียงน่ารักไหม
คลุกคลิกคลุกคลิกอ่ะ กูเคลียร์ได้คลุกคลิกคลุกคลิกกัน
พี่เพียงขา
ครับ
แล้วลูกพี่เพียงอยู่ไหนอ่ะ
โยตามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ไหนอ่ะ
อำเภอยารัง ยารัง
เด็กจ๋า
ครับ
ทำอะไรที่นั่น
ปลูกหญ้าใกล้โบเลี้ยงวัวชน
ปลูกที่ไหน
ที่ยารังอันนี้
ปลูกเยอะไหม
ปลูกเต็มพื้นที่เบื้องยารังแล้ว เบื้องนี้ลำเข้าไปจังหวัดลำพูนแล้วอ้าว
บ้าจะนี่
แทงกับโบลำพูน
ใครอ่ะ
โลบ่าวพ่อม แทงกันพอดีผักผัวแกโยประนูแกมาช่วยห้าม
ใครมาห้าม
หลวงนวล หลวงนวลถ้าหลวงนวลไม่มาไม่รู้ตายข้างนุ่งหัว จริง
น้องไม่สบายใจน้องเป็นผู้หญิงที่หอมความที่สุดน้องไม่มีคนรักเลย
อยากกินบ้างค่ะ คุณเรากินโคมันตึงเองมันแน่
จ้า
พี่ให้กำลังใจนะ
พี่เปียง
ครับ
พี่ร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยเนาะ
น้องอยากที่ฟังเพลงได้น้องบอกมาเลย
อยากฟังพี่มีแต่ให้ร้องได้ไหม
เพลงนี้ร้องได้ตานัด พูดแล้วใช่มึงจะบอกเนื้อเตี้ยอ๋อ เห็นว่าร้องได้ตานัดว่าตานัดนั่นกูร้องได้ แต่นี่กูไม่ไกลนัดเท่าไรอ่ะ ทำแรงกว่างไม่ตู้ ขึ้นเพื่อปีคนนี้นั่นมีแต่ให้
พี่ คนนี้
นั้นมีแต่ให้ ได้เลยอ๋อเจ้าจะไหนไม่เคยไงพี่อ๋อ
เจ้า
จะไหนไม่เคยให้พี่ ได้เลยอยากได้งานอะไรหาให้คนดี
อยากได้อะไร หามาให้คนดี
ให้ได้เลยกูร้องเองไม่ดีว่า บอกกันรุงนะ มึงมีหน้าที่บอกมาเลย อยากได้อะไร หามาให้คนดี
อยากได้ อะไร หามาให้คนดี
ให้ได้เลยหากกูก็จำได้ตอนนี้แหละ
กูก็จำได้ตอนนี้แหละ
ไปเปรียกอะไร ร้องไปก็ตามเปื่อนเป้ บ้ากันกูแหละ
อย่าไปคุยกับพวกนี้มันเสียเวลา ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีความทุกข์ร้อนมันไม่เดือดร้อนอะไร อยู่แบบไอ้พวกนี้มันก็มีความสุขไปอย่างนึงนะลูกของพ่อวันนี้พ่อเดินทางไอ้พูนแก้วแกอยู่บ้านดูแลลูกกูด้วย7 วันกูกลับนะ
มึงมีหน้าที่พาปืนเก็บมาไว้
กับไอ้เปียกมีหน้าที่ตักน้ำใส่โอ่งเพราะฉะนั้นลูกพ่อ
พี่กัง
เธอไปพักผ่อน7 วันพ่อกลับอย่าร้องไห้เสียใจยามที่พ่อไม่อยู่นะลูกนะ
พี่กังชีดปัง
ไปลูกไปส่งพ่อนะมาลูกมา ดูแลลูกกูด้วยวะ
ไปเปียกเร็วๆ ยักษ์ไม่กลับคน แกบอกเลยว่ามึงกับกูมีหน้าที่จะต้องทำ ดูแลน้องกันดีค่ะ แล้วก็กูมีหน้าที่จะต้องผ่าฟืน มึงมีหน้าที่ตักน้ำใส่โอ่งนะ เพราะวันนี้พวกแกเรามาทายปัญหาแข่งกันว่า ถ้าสมมติว่าใครแพ้ คนนั้นตักน้ำขัน ผ่าฟืนขัน ถ้ากูแพ้ ถ้ามึงแพ้ มึงตักน้ำขัน ผ่าฟืนขัน แต่ถ้าว่าสมมติกูชนะ ถ้ามึงนะก็มึงตาแต่ผ่าฟืน กูตักน้ำเอง ร้อย ให้มันยุติธรรมวิธี มึงบอกกันที มึงฟังให้เข้าใจนะ มึงฟังเลยคิดกัน คือตอนเดียวถ้ามึงแพ้กูอย่ามา มึงตักน้ำขัน ผ่าฟืนขัน ถ้ากูนะมึง ถึงมึงผ่าฟืนกูตักน้ำเอง มึงไม่ต้องเหนื่อยแล้ว อ๋อ ไม่เหนื่อยแรง กูทำสิ่งเดียวเหรอ ทายมาเร็วๆ ทายนะ กูทายไอ้ กูทายว่ากูไปนั่งร้านอาหารแห่งหนึ่ง นั่งร้านอาหารแห่งหนึ่ง กูสั่งเหล้ารีมาขวดหนึ่ง ก็คิดกลมละ 400 บาท รีกลม 400 ถึงหมูทอดจานหนึ่ง 80 ต้มยำหม้อหนึ่ง 120 เท่ากับกี่บาท เหล้ารี 400 หมูทอด 80 80 408 ถึงเหล้า ถึงกะต้มยำ 120 120 เท่ากับ 600 ผิด แต่เท่ากับกี่บาท เท่ากับ 200 เดี๋ยว 400 นู่น ไอ้นู่นค่าเหล้า กูแหลงเท่ากับนี่ อ้าว ปัญหาเป็นไรกันแล้ว ทายเลย ทายไอ้นะ ทายว่าขนมอะไรเอ่ย จัดอยู่ในประเภทที่ขนมพิการ ขนมอะไรพิการ หนมอะไร หนมพิการ หนมขาไก่ ผิด หนมม้า ผิด หนมดีจำ ผิด ผิดเดียวถ้าไม่ทายที ว่าทายก็ผิดที ไอ้หนมไรพิการ หนมค่อม แม่ค่อม อ๋อ จริง ทายเลย ข้อสุดท้าย ทายว่าขนมอะไรเอ่ย ที่มีลักษณะคล้ายกับรถไฟ ฮะ หนมอะไรเอ่ย ที่คล้ายกับรถไฟที่สุด คล้ายกับรถไฟที่สุด หนมอะไร หนมจีนยาวๆ ผิด ลอดช่อง ผิด ทองม้วน ผิด หนมอะไรคล้ายๆ รถไฟที่สุด ยอม หนมครก ไอ้กูจัดให้หนมครก หนมครกมันคล้ายกับรถไฟตรงไหน คล้ายกันแต่มันมีรางกัน ไปครับ ไอ้กูว่าตักน้ำไม่ตาย โอ้ โยเมืองยักษ์ตะโบน่ะตายจริง มาโยเป็นทาสเพื่อนมาไว้ไม่กู กูบอกแล้วเราต้องรู้กัน โอ้ นกกรงเคยรุดมาแล้ว โอ้นกกรง ของเคย ของเปียมารินบินมาแต่ของมุ้ย ลุดมาได้ กูไปยืมกรงนกของลุงทันหน้านวลมาต่อว่า ต่อนกว่าเตะตำเลยว่างว่าง รถนั้นดังอีตายนกไม่เข้ากรงงูลาบ ดูได้ไหม โค โค น้อย
เปิดไม้กลวย
โอ้ น้อยลำรอเพื่อแล้วกันแล้ว เอาเลย ยังรักตัวเลยมารู้ มาตัวว่า
ว่าปากลงมาแล้ว
ร้อนใจหนักเจ้าจอมยักษ์จากประเทศ จากกอบแกดคิดถึงเจ้าแต่ลูกเจ้าที่ตัดใจ เคยยิ้มแย้มทุกวีวันแต่จอมขวัญมาเปลี่ยนไปนะหนุ่ยนะ ในฤทัยร้อนเรา เธอยังเศร้าอุรา นักหูรถเครื่องแล้วนี้จะยิ่งนัก กูปิดด้นที่เมืองยักษ์กาญจนาดิษคงจะไม่ผิดปัญหา เจ้าจอมยักษ์จับกระบองของมาละ ออกจากเมือง จากปาราคาทุแดนป่าไพร พองพางเพียพญายักษ์นี่ยับต้นไม้ ตะวันใจเราเดินมาพบ รีบประทับต้นไม้ใหญ่ ความมืดดำมันจังคลำมันเลือดใจ เจ้าช่วงในคิดถึงลูกปลูกรา ยกยังโดดข้ามน้ำลำธารนั้น เจ้าจอมมัน นี่รีบเดินเพลินปรึกษา7 วันแล้วสั่งไว้ว่าจะมา นำข้าวคราวการวิวา มาบอกให้กับนารีงอยกเด็กเจ้ามายามนะ นำข้างปล่อยนะปอ
ยกก็เด็กเจ้าเมื่อแนวน้ำข้างปล่อย ตัวน้อยน้อยยังเจ้าจอยมองที่ อายุ19น้องเป็นเจ้าเต็มที่ เปรี้ยวหรือดีข้าจะมีเคียงกาย ปากแดงแดงและตาปีหลวง ปากแดงแดงไม่ต้องแต่ง หรือไม่ต้องแต่งไม่ต้องตก ดูหน้าอกแล้วมันกวักเลือลาย ออกตึงตายแดงและมังเบาเบา ของเจ้าใจใด เจ็บบะบะ ว่าแลตะคนดี ไล่นาคนที่น้องต้นกอดบอล ไล่นาคนจริงแล้ว ที่น้องต้นกอดมอน น้องยามนอนในเจ้านึกบัดสี ขาดคู่ปลอดมาสวมจอดนารี มาถึงปีนี้กันเพื่อนก้าววิวา วันดี วันที่จับจึง สุกหนึ่งคำและน้องช้ำนักหนา เห็นเขาเป็นเรือนอิจฉาเพื่อนตุกลาเพื่อนเจ้ากาต่อใดถึงคิว ยามหลับยามนอนนี่น้องเอ้ย ยามหลับนอนต้องกอดหมอนจินวังขาดคนเกาหลังขาดผู้ชายบีบจิ้ว อยากได้เบาๆและตาไหนอัง ที่รูปร่างเหมือนนิ้ว อยากได้เบาๆที่รูปร่างเหมือนนิ้วเอวคิ้วกว่านักกะน้องรักพี่ยา
ทำมันกะแข้งตาได้แต่งกับน้องพี่นิว สมบัติเหนือทองยกให้ใจนา อยากอยู่เคียงข้างกอดนางแก้วตา เวว่าเจ้าแสนอะไร มีหน้าบิงน้อยนี่ยังคอยคนทำกัดคนวันดำกัดคนทำคนตาย จงจานแก้วตา จงจานแก้วตาที่กันหน้าขึ้นไกล ยาเต็มใจมันนอกกกปกคลุม หอยกองหอยกาบมันเคยกาบยา ลงในนา ในนาจันที่บนกันรุมจุม ลำบากนักหน้าและนารัง นารังบ่าวก็เอายามาตุม จันกลุ่มเด็กนุ่มจำใจ ปลาจิวปลาจอยมันลอยในนา ล้อวัวขึ้นมาน้องจ้าจ้าตัวใหญ่ ถึงเดือนที่อยากมีคู่เคียงใจและจะตั้งทำไว้ลูกมารา และจะกราบพระมุนีนุยนาที่ว่าวัด สังคมมันติดขัดมาแข่งแย่ง มันจุด จะแรงขึ้นลักหน้า วิกฤตธรรมชาติ สนานาถในอุรา วัดว่าคนไม่ค่อยก้าว ไม่รู้จักเรากันอย่างไร ลุงเจ้าเจ้านี่แหละลูกเบาข้าบาบ พอจะประรบดันธรรมะ ให้ลูกยาเอาใจใจ เกิดเป็นคนต้องมีผลหน่วยนาแล้วกับจิตใจ ทำสิ่งใดไม่เดือดร้อน หรือที่พอง่ายพรมาออกกาของคนอยู่ที่ผลงาน แล้วการรอกระทำ แล้วค่าของคนนี้อยู่ที่ผลงานการรอกระทำ เรียนและจำปฏิบัติ นะหนุ่ยนะมันไม่ขัด แน่จริงนะ เป็นผู้นำประชาชนมีกลไก ควรจำไว้ธรรมะ ไปสอนให้คนสามัคคี